ฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้จะงดงามเพียงไหน มันจึงน่าเสียดายไม่มีเธอข้างกาย เมื่อไรเราจะได้พบกัน ทำได้แต่ร้องเพลงถึงเธอ ระวังให้เธอได้ฟังในสักวัน หากมือของเธอยื่นออกมาที่ฉันจะคว้ามันไออุ่นนั้นจับมันไว้ให้นานทุกครั้ง ที่ร้องไห้ออกมาจะเป็นคนซับน้ำตาให้เธอในทันที ในคืนที่หนาวเหน็บ เมื่อลืมตาจะเป็นรอยยิ้ม อ่อนโยน ให้เธอ ได้เวลาแล้ว แม้เนิ่นนาน การรอคอยสิ้นสุดลงสักที วันนี้ได้เจอกับเธอทุกๆวินาทีฉันมีความหมายล้นหัวใจ และต่อจากนี้ ฉันขออยู่ ยืนเคียงข้างเธอไม่จากไปไหน ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ที่มาเติมเต็มหัวใจ ไม่ต้องอยู่ลำพังแล้วใช่ไหมด้วยอ้อมกอดของเธอ ใบไม้ที่พริ้วไหว เชื่อแสงประกายในแววตาฉัน ภาพฝันของเราที่ได้พบกันช่างงดงามเกินบรรยาย ทั่วทั้งนองถึงเธอเมื่อได้เจอก็มีสีสันขึ้นมามากมาย ผู้ชายคนนี้ที่แสนขี้อาย สัญญาจะรักเพียงเธอ น้ำตาที่แห้งเหือดไป เปลี่ยนแปลงไปเป็นพลังที่มีมากมาย เพราะเธอคนนี้มีค่ากว่าสิ่งใด จะยกทุกห้องหัวใจ เมื่อได้เจอกับเธอ ได้เวลาแล้ว แม้เนิ่นนาน การรอเคยสิ้นสุดลงสักที วันนี้ได้เจอกับเธอทุกๆวินาทีช่างมีความหมายล้นหัวใจ และต่อจากนี้ ฉันขออยู่ ยืนเคียงข้างเธอไม่จากไปไหน ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ที่มาเติมเต็มหัวใจ ไม่ต้องอยู่ลำพังอีกต่อไป ฉันจะกอด เธอ